สวัสดีน้องๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BIO ไฟว์ Minutes ชีวะเข้าใจง่ายภายใน ห้า นาทีนะคะ คลิปนี้พี่จะพาน้องมารู้จัก Nephron เนาะที่มันอยู่บริเวณ cortex ของ kidney จำได้ไหมในคลิปที่แล้วมาดูกันว่าเขามีส่วนประกอบอะไรบ้างเนาะจะเห็นว่ามีเส้นสายระยงระยางเต็มไปหมดเลย พอหลังจากพวกเอ่อของเสียเนาะมันเดินทางมาที่ไตนะคะ มันก็จะมาตามเส้นเข้ามาในเส้นเลือดเนาะมาที่ afferent arteriole นะ มันจะเป็นเส้นเลือดที่ลำเลียงพวกสารต่างๆ มาที่ไตนะคะ ส่วนแรกที่มาถึงเราจะเรียกว่า glomerulus นะคะ มันจะเป็นบริเวณที่มีการกรองเกิดขึ้นค่ะ อันนี้พี่จะพาไปทำความรู้จัก location ต่างๆ ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูว่ามันกรองยังไง มันมีการดูดกลับขับเพิ่มยังไงบ้างนะคะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสารเดินทางมาที่ผ่าน afferent arteriole มาที่ glomerulus แล้วก็กรอง พอหลังจากมันกรองเสร็จมันก็จะไปบริเวณที่เรียกว่า Bowman's capsule ก็คือสีน้ำเงินที่พี่วาดมาตรงนี้นะคะ จากนั้นค่ะสารที่มันผ่านการกรองมาได้เนี่ย มันก็จะมาตามเส้นพวกนี้นะคะ เห็นไหมที่พี่โอ้ไฮไลท์สีเหลืองเอาไป บริเวณแรกเราเรียกว่า proximal tubule นะ ท่อขดส่วนต้นค่ะ บางทีชื่อเต็มมันจะเป็น proximal convoluted tubule นะ พี่ขอย่อๆแล้วกันนะ น้องเข้าใจแค่คร่าวๆก่อนก็พอ จากนั้นนะคะ พอสารผ่าน proximal tubule มาแล้ว มันก็จะลงมาข้างล่างบริเวณที่มันเป็นห่วงรูปตัว U น้องเห็นไหมคะ ตรงนี้เราเรียกว่า Henle loop ก็จะมีขาลงแล้วก็มีขาขึ้นนะ มีชื่อเรียกต่างกันด้วยอีกนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นตามชื่อภาษาอังกฤษเลยน้องน่าจะแปลได้อยู่แล้วนะขาลงเราก็เรียกว่า descending ที่มันแปลว่าลงนะคะ ขาขึ้นก็ ascending ที่แปลว่าขึ้น ค่ะ จากนั้นพอมันมีการเดินทางผ่าน Henle loop มาแล้ว มันก็จะมาบริเวณท่อขดส่วนท้าย เราจะเรียกว่า distal tubule หรือชื่อเต็มนะคะ distal convoluted tubule ฮันแหน่มี convoluted อีกแล้วมันแบบขดๆอะเนาะ พี่ก็วาดขดได้แค่นี้แหละ จากนั้นค่ะเอ่อไอบริเวณที่มัน Henle loop หรือท่อขดต่างๆ มันก็จะมีเส้นเลือดมาแถวนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีการดูดกลับขับเพิ่มเกิดขึ้นในบริเวณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวไปรู้จักคลิปตัดไปเนาะ สุดท้ายไอไอสารที่มันมาต่อได้ที่ distal tubule มันก็จะเดินทางไปต่ออย่าง collecting duct นะคะ แล้วก็จะไปตามออกมาเป็นปัสสาวะต่อไปนั่นเองค่ะ เนาะโอเคอ่ะอันนี้ไอไอเส้นเลือดที่มันมาพันๆแถวนี้เนาะ มันก็จะออก มันก็จะเป็นเส้นเลือดที่ชื่อว่า renal vein นะคะ แล้วก็สารเนี่ยพอมันเข้า afferent arteriole มันก็จะมีเส้นออกนะเขาชื่อว่า efferent arteriole แยกให้ได้ด้วยนะ A กับ E ต่างกันนิดนึง อ่ะสำหรับคลิปนี้นะ น้องไปทบทวนนะคะ ชื่อต่างๆของ Nephron เนาะว่า afferent คืออะไร glomerulus หน้าตาแบบไหน proximal tubule เป็นท่อขดส่วนต้นหรือส่วนปลายนะคะ แล้วก็ Henle loop เขาหน้าตายังไง อันนี้กลับไปท่องให้ขึ้นใจเลยนะคะ คลิปถัดไปจะได้เรียนได้ง่ายขึ้น ก่อนจบคลิปนี้เนาะขออธิบายเพิ่มเติมเพียงเล็กน้อยอ่าต้องบอกว่าอีหน่วยไต Nephron ของเราเนี่ย หน้าตาแบบเนี้ยมันมี สอง ประเภทนะคะ ประเภทแรกเรียกว่า cortical นะคะ nephron ตัวนี้ก็คือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นประเภท cortical nephron ก็คือหมายความว่าน้องจำ kidney ได้ไหม kidney เรามันจะมีส่วนบริเวณที่เป็น cortex กับ medulla เนาะ ถ้า cortical nephron เนี่ย ไอ Henle loop ยาวๆของเราตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่แค่บริเวณ cortex ของไตนะ ส่วนไอประเภทที่สองเราจะเรียกชื่อว่า juxtamedullary nephron อันนี้จะพบประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัว Henle เนี่ยมันจะยาวมาก ยาวมาถึงบริเวณ medulla ตามชื่อเขาเลย juxtamedullary แสดงว่าแม่งต้องมาถึงบริเวณที่เป็น kidney medulla ของ kidney นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะพบในสัตว์ที่แบบพวกในนกหรือว่าใน mammal เนาะ เพราะว่าบริเวณนี้ยิ่งท่อยาวเท่าไหร่มันจะมีดูการดูดกลับน้ำมากขึ้นเท่านั้น มันจะทำให้ฉี่มีความเข้มข้นและลดการสูญเสียน้ำไประหว่างการขับถ่ายค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ